บ่อใหม่นะคะ บ่อนู้นไม่ได้นะคะ มาบ่อนี้ค่ะ <laughs> บ่อนู้นได้ตัวเดียว ไหนล่ะ ไม่เห็นมีเลย ทุ่งนา สรุปมาบ่อเล็ก <laughs> นี่ นี่ปลา โอ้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 ปลาหมอ ปลานิลเหรอ ไปบ่อนู้นได้มาตัวเดียว <laughs> ได้แต่หอยมา
ใจปลานะเขาบอกว่าอะไรวะ
<laughs>
เขาบอกว่าปลาเขาเยอะๆเยอะๆเอาไม่ได้
เยอะแต่ตัวใหญ่ไง ไอ้นั่นตะข่ายมันเล็ก
ว้าได้ตัวเดียว
<laughs> ไม่นะ
เดี๋ยวว่ากายจับมันเถอะ
ปลาเขาก็ให้ปลา บอลนอนอยู่
เยอะมาก
จอดนั่น
เอิ้นแม่มาเบิ่งอยู่
ให้เราให้เงินเราอ่ะ มาดุกดิมาดุกดิ
เอาตัดใบออก
เมื่อกี้เดียวมือหมายอ่ะโง่นี่ว่าเอา
เจอตัวนี้
ว้า
ตายแล้ว
ตั้งก่อน
น่ะอลังการ
เคยไหมเคยเห็นปลาหมอที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ไหม
โอ้ยเจอใหญ่กว่านี้แพทสมัยเนี้ยเออหมอปลาหมอเลี้ยง อันนี้ปลาหมอธรรมชาติ
ธรรมชาติใหญ่ปานนี้อยู่
ปลาหมอเลี้ยงตัวเบ้อเร่อเลย
ก็เอียนประหยัด
งูเหมือนไปงูเหมือนไป นักกีเดียม
โอ้ไงเฟี้ยงไปให้หมาหนุ่นน่ะตีหัว
โอ้
มาตอนจบมวนเลยว่าสองคนนี่
เออนัก
โอ้ ปลาหลาย บ่อเล็กแต่ปลาเยอะ
ปลามันใหญ่เกินนี่
โอ้ เออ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  เออเออ
ได้ยักตัวละปลา
สอง
นี่ก็โตบอกไง
ใหญ่เกิน
เออเออ เปิดเปิด
มันอยู่จะปีแล้วมันไง
ได้สองถังเต็มๆ